ครับ สวัสดีครับ ช่างดลมาสเตอร์คาร์ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ธนดลออโต้เซอร์วิสแอนด์ออโต้แก๊สนะครับ สาขาลาดปลาเค้าซอย ห้าสิบสอง นะครับ รถในยุค เก้าสิบ นะครับ ไม่มีใครไม่รู้จักครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ เทคโนโลยีอากาศยานสู่ยานยนต์นะครับ SAAB Aero เก้าสิบสาม เจ้าของรถนะครับ ได้ทำการอัปเกรดเทอร์โบให้มีขนาดใหญ่ไซส์พิเศษนะครับ แล้วก็อัปเกรดกล่อง อี ซี ยู เป็น stage สาม เทอร์โบเป็น ที ดี ศูนย์สี่ นะครับ เพราะนั้นเนี่ยแรงม้าเนี่ยทะลุ สองร้อย แรงม้าแน่นอน และผู้ใช้รถนะครับต้องการประหยัดด้วยอัตราการเร่งดีเหมือนเดิมด้วยนะครับ ช่างดลจึงจัดชุดแก๊สคุณภาพสูงเกรดพรีเมียมให้นะครับ หม้อต้มแรงม้าสูง downpipe ทั้งหมดนะครับ จะต้องเป็นเบอร์ใหญ่ไซส์ใหญ่พิเศษนะครับ ฟิลเตอร์กรองแก๊สต้องเป็นชนิดพิเศษด้วยรวมถึงถังแก๊สนะครับ ก็จะเป็นถังขนาดไซส์ใหญ่ แต่เป็นถังโดนัทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เป็นถังโดนัทไซส์พิเศษนะครับ ไซส์ หกสิบสอง ลิตรนะครับสำหรับท่านผู้สนใจติดตั้งระบบแก๊ส LPG ในรถยนต์นะครับ ไม่ว่าท่านจะใช้รถรุ่นเก่าที่เป็นเครื่องยนต์คาร์บูเรเตอร์นะครับ รถรุ่นใหม่เครื่องยนต์เบนซิน เอ็ม พี ไอ และรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินระบบ Direct Injection รวมถึงรถดีเซลตระกูล Common Rail นะครับ อยากติดตั้งระบบแก๊ส LPG นะครับ สามารถโทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ สาขาลาดปลาเค้าซอย ห้าสิบสอง ศูนย์เก้าสาม ห้าเก้าสอง สองสี่สี่เจ็ด สาขาปากเกร็ดบางบัวทอง ศูนย์เก้าหก สี่สองสาม เก้าหกห้าสี่ ติดแก๊สติดตั้งแก๊ส งานสวยงานจบหมดปัญหากว่า ยี่สิบ ปีแห่งการบริการ ธนดลออโต้แก๊สทั้งสองสาขายินดีต้อนรับทุกท่านครับ